โอเค เพจแคปชั่นที่ชื่อว่า รีเวิร์ส อ่านชื่อถูกแล้วมั้งคะโอ้ผู้ติดตามเยอะกว่าผม1,100,000 1 ฟอน 1 ฟอน 1 ล้านเท่า ดูห้ามขำนะครับผม ต้องขำนะครับเดี๋ยวบันทึกเสียง มา
พระเจ้าจีซัสนะครับเทน้ำลงไปเป็นเบียร์
อะไร โอเคได้อยู่ได้อยู่
ไม่เท่าไหร่ <laughs> นี่คนยกโป้งคนยกโป้ง
ไม่เท่าไหร่ อะไร
รู้สึกว่าแมวจะติด
อุ้ยแมวติด
แมวติดอยู่ในท่อนะครับ
ท่อ
ตัดหัวออกมาเลย เอาไปเป็นมื้อเย็นไม่ใช่ มนุษย์อย่าตัดหางกูนะ
อะไรขาไปแล้วหนึ่งดอก
สะเก็ดไฟ
สเก็ตไฟ
มันเผาตูดกูแล้ว อ่านไม่ทันนะครับ ดูหน้ามัน
ฟัก
fuck it fuck it I'm with crew
ฟัก ทอง
just kill me ข้าวเถอะ เดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ยชิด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 
อะไรเนี่ย ดูสิว่าเป็นคนอ่าน
เอีย กูยังติดอยู่เลยเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อย่าอ้าวอ้าวอ้า คอกูหักแล้วไอ้ตูดหมึก
เอาคอหักเลยเหรอ
รู้สึกว่าคน
กระดูกหัก
พยายามดันแมวเข้าไปนะครับ สงสารแมวอ่ะ
สงสารแมว
ออกไหมเนี่ยตกลง
สงสารกวาง ออกไป
นั้นไม่ใช่หางด้วยไอ้โรคจิต
นี่
หำเหรอหรือไงโอเคนะครับก็
จมูก หัวไปทีนึงลูก
ซุกหัวแมวซุกกันเลยทีเดียวนะครับ รู้นิดเดียวเองอะ
yes แล้วก็หนีไป
บิช
อะไรเนี่ยหัวทิ่มเลย
แล้วแมวก็หนีไปนะครับ ไม่กอด อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้แบบนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ข้างหลังไฟไหม้นะครับ แต่พี่แกชิวชิบหายเล่นยิงช้าใช่
อะไรเนี่ย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรวะ กาวทาหัวเหรอ
อ๋อกาวทา
พูดถึงกาวนะครับ
อ๋อกาวทาหัว
ในคลิปมาม่าเยียวยาทุกสิ่งก็มีคนมาบอกว่ามันทำได้มันอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้
ซิว่าก็จะพูดแทรกทำไมเนี่ย
ได้ก็ได้นะครับ ผมแค่พยายามจับผิดเฉยๆเป็นคนขี้สงสัยนะครับไม่ใช่ว่าคนเข้าใจอะไรยากแม้
ใส่แว่นตาด้วย แบบนี้เวิร์นะไม่ใช่คนดีเป็นแบบพี่ล่ะ
อันนี้อะไรนะเอาทา
แล้วก็ทาลงไป
โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บเอาแปรงมาปัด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 เสียเจ้าผมมาแปะใช่ไหม
ทาให้มันติดหัว
จริงด้วยนะครับ โอ้โห
อุ้ย
<laughs> เหี้ยหล่อเลยอ่ะ
มีธงชาติอะไรบ้างสเปน
ตอนนี้โอ้โหมีเป๋ มีเท่
เยอรมนี
<laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อัน
นี่แหวกกลางโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋ง
เจ๋ง เหยียง อันนี้คืออะไร
<laughs> น้องคนนี้ทำหน้างง
โอเคไม่เท่าไหร่นี้
อุ้ยอันนี้ภาพยาวแฮะ
อันนี้ภาพยาว คืออะไร ปิวเลย
ชน
ปิว ชน ชน จะชนกี่
ชน
ชนไปอีกทีนึง
มันเป็นรถรางหรือรถเมล์อ่ะน่าจะรถรางนะครับรถรางมันเลี้ยวไม่ได้อ่ะแล้วไอ้
ชนไป3 ดอกแล้ว คลิปแรกคือแบบปิว
รถที่นี่ก็ ไม่เห็นรถรางไงวะแม่งชนเอาชนเอา
ซีเวิร์ด
ไม่กอด
นายอย่าพูดแทรก แล้วนายยิ้มอีกแล้ว
ตูม เยี่ยม เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ก็เกิดโกเลสกูมัส
เฮ้ย
คืออะไร
กระป๋องเบียร์ต้องการสิ่งนี้
อุ้ยกระป๋องเปีย
ใช่นะครับโอ้โหเปิดปิดได้
กระป๋องเปีย
กระป๋องเบียร์ต้องการสิ่งนี้ อันนี้อะไรอ่ะเห็นคนก้าวลงไปในน้ำแล้วนะครับ
GIF เหรอคืออะไร
ใช่เขาก้าวลงไปในน้ำ แน่นอนนะครับว่าเขาเดินบนน้ำไม่ได้ ไม่ใช่จีซัสสักหน่อยไหม เอาไงต่อ ผมว่าต้องมีอีกคนล่วงลงไปว่ะ
จะขึ้นไม่ได้เลย
เอาไม่มีแฮะหมด
หมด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 
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือ โอ้
ชิงช้า
ไม่กลัวตกแล้วน่ะ
โอ้โห
อย่างสูงเลย โอ้ยจะขำก็ไม่เชิญ
อันนี้อะไรอ่ะ
จะขำไม่ลง ไอ้นี่คืออะไร
อ้าวห้ามอย่านะเว้ยอย่ามากอดแฟนอ้วเว้ย
M นี่คืออะไร
เฮ้ยอย่าเว้ยห้ามไม่อย่าเราจับมือก็พอถ้ากูจะกอด
นี่ไม่ชอบวะ
กูกอดกูก็ได้มาดูนู่น
อะไรวะ
มันเดือดผู้หญิงแบบ what เรื่องไงต่อวะ
อะไรอ่ะ
โอเคหมดนะครับแหม อย่างนี้ก็มี
เอ้ย
มีน้องหมาด้วยนะครับรู้สึกว่า status คนกดเศร้าเยอะจังเนี่ยมันเศร้าเหรออ่ะห้ามเศร้าเหรอ
อะ ห้ามเศร้าเหรอ
หมาอยู่ในพุ่มไม้นะครับ ออกมาหาผู้หญิงแล้วไงต่อ
อะไร
เอาผู้หญิงพาไปหาหมอ
คืออะไร อะไร
โอเค โอเคพาไปซื้อของเล่นด้วย
โอ้ อุ้ย อาหารหมา
อ้าว หมาหายเอาเจอเจ้าของ
อุ้ย
แล้วไงอ่ะ
คือเจ้าของเฮ้ยเจ๋ง
แล้วไงอ่ะ
อะไร
แค่นี้เหรอ อันนี้ คนนั้นก็เลยวาดรูปมาให้นะครับ มันก็เศร้าจริงว่ะเฮ้ย ถึงว่าคนกดเศร้าถึงเยอะเนี่ยดูดิ
นายเศร้าแต่เราขำ
นี่บอกกด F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  หนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็กด F อีกแล้ว
TF หน้ากาก
นี่อะไรอ่ะ
อะไร
อึบ
ปึ๊บ
อึบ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 
เด้งเด้งไอชอบเด้งเด้งเด้งแล้วก็เด้งอีกเด้ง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 แล้วก็เด้งไปเด้งไปเด้งไป
อึบ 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 โอ้โห โอ้โห
โอ้ย เตียงกายเยอะจังวะ
ไม่ใช่ภาพย้อนใช่ไหมตะกี้
เดี๋ยว
ถ้าไม่ใช่ในเวลาเธอประสบอุบัติเหตุนะครับไปโรงพยาบาลเนี่ยไปเอ็กซเรย์อาจจะเห็นสปริงในขาเธอว่าไปนู่นไหม
ฮะ
อันนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อเฉินหลงหนังนี่ว่า
หนัง หนัง
เบี่ยงเบนความสนใจนะครับหัวชนปง เฮ้ยได้แม่
นี่อะไร
คนมีน้ำหนักมาเล่นชิงช้านะครับเอาอืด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 ปล่อยปล่อย
คนมีน้ำหนัก อึ๊บ อึ๊บ
อย่าบอกว่าขาดนะ
อึ๊บ
ไม่ขาดอันนี้อะไรเอ่ย เอ่ยเอ่ยเอ่ยเอามิสเตอร์บีน
โอ้มิสบีส
อ๋อ
มิสเตอร์บีน
หมอบอกว่าถ้านอนไม่หลับให้นับแก่นะครับพี่แกเอาเครื่องคิดเลขมานับเอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา10นะบวก1 2 3 4 5 บวกไปอีกนะ แล้วเมื่อไหร่จะหลับทีนี้มันสนุกมากกว่านะเนี่ยเอาบวกเข้าไปเอา19เอาหลับ แบบนี้ก็มีนะ
อืมอะไร
ขอโทษนะครับ คุณมีเวลาว่างไหม
คนพร้อมกับ
ไม่ใช่เวลาว่างสิเขาถามว่ากี่โมงแล้วแล้วไอ้นี่ไปจับพุง
วัวตัวน้อย
แล้วก็บอกว่า 10:10
คือแบบ นี่จะพูดแทรกทำไมเนี่ย
แน่ใจเหรอ อ้าวไม่ใช่พุงด้วยจับไข่ ใช่ผมแน่ใจ <laughs> ยังไงวะเนี่ย
เอาขับหนีไปเลยเหรอ
อันนี้อะไรเอ่ย
เออ
แมคโคร
แมคโคร
จกขี้ดินมาใช่ขี้ดินหรือเปล่า วางลงปั๊บ
คืออะไร อุ๊
มีกวางอยู่ข้างในนะครับ
ลวง
รู้สึกว่ากวาง
มีลวงอยู่ข้างใน
จะตกลงไปในบ่อโคลนนะเนี่ย
อันนี้คืออะไร อ๋อ
แม่ง
มีรถสบะ
แมดแม็กหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหโชกอย่างนิ่มอ่ะ
มีรถบักอะ
เฮ้ยเทพจัง
เออ เฮ้ย เทพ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 
โอ้โห
ซิ่ง
รถทะเลทรายนะครับโชคแม่งอย่างนิ่ม
นิ่ม
ชึบ
โดดโดดอะ
<laughs> โอ้ my god
อะไรเนี่ย
เยี่ยม
เมา ใส่รถบัส
ไลอะบอส
ดื่ม เอารถเข็นอ่ะ จะทำอะไรนี่ เออ
เพื่อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้
ฮึ ฮึ
สิวอุดตันหายเกลี้ยงเต๋าสิวหายจริงๆ
ที่ตัวนี้จริง
Eucerin AI
โฆษณา โอเคมาแล้ว โอ้
เทรน โอ้
ภาพฉากด้านหลังเปลี่ยนไป
18 ล้านวิว
ซิบาราวิว
Acompañó a los más mediocres, a los innombrables dueños de casa.
เอารถใช้ได้ เหรอ
¡Somos grandes!
นี่คืออะไร
¡Viva Chile, mierda! De pronto se viene a comparsa llegar, de pronto se oye venir. ไม่เห็นมีอะไรก็เล่นกีตาร์
โย่
ห้ามขำห้ามขำห้ามขำ โอ้ตายแล้ว อันนี้อะไรโซนิกโอ้ รวมร่างกับกอลัมนะครับ
เออ
มันก็เป็นมีมมาช่วงหนึ่งนะไอโซนิกเนี่ย
เออ เออโอ้
ไก่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ เกือบทำโลกแตก
อะไรอีกเนี่ย เอาอีก อะไรอีกเนี่ย
สกูบี้ดู
โอ้หลายอย่างเหลือเกิน
กาฟิล
พอนายเป็นหลายอย่าง
อันนี้ผมไม่รู้จัก มีโซนิกตัวเมียด้วยเหรอ ไม่ใช่ นิโคลัสเคจ <laughs> อันนี้ใครวะเนี่ย ปิกาจูสลับหน้ากันเลยเนี่ย พูดถึงปิกาจู
น้ำพุ่งเลย <laughs> น้ำพุ่งเลย
Do you know the way มีตายไปแล้วนะครับ พูดถึง Detective Pikachu ผมยังไม่ไปดูเลยฮะ สนุกเปล่า น่าดูนะ
โอ้
เยี่ยม อันนี้อะไรวะเนี่ย
แต่ละตัวมันดูน่าเกลียดแฮะ
หนักละโธ่
หุ่นยนต์นะ แตกละเอียด นิ่งเลย แข็งเลยอ่ะ
สรุป คนปลอมตัวเป็นหุ่น สักหน่อยนะพี่นะ สักหน่อยนี่อะไรสักหน่อย
โอ้โห
ไม่ผมไม่เปิดเพลงเดี๋ยวแม่งลิขสิทธิ์
สามารถฟิวเทคมาเวิล
ได้อยู่นะอันนี้หลวงตาโก้จริงๆหลวงตาโก้จริงๆยังไงเนี่ย
เหลือแต่กูจริงๆ
โมมันโก้จริงๆตั้งโมมันโก้จริงๆสามครับ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนบิดไม่จับใจโอ้
ขอ ขอเอเส ลา เส ลาไฟดับ เสลาได้ไงไดได้ได
ไม่ผิดศีลเหรอ
ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยที่แล้วก็ลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นเอ๊ะถึงก็เล่นเย็นตะโม ตะโม
ห้ามขำนะ
ผมว่าท่านน่าจะทำเพื่อความบันเทิงนะครับแหม อันนี้อะไรอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
เอา
ฮึบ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 
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวแล้ว แม่งไปตบเบาๆโดนเยี่ยวใส่หน้าเฮ้ยเพจนี้น่าจะสนุกว่ะ Seven Second in Thailand กันหรือ เฮ้ยแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะน้อยใจนะครับต้องเปิดของท่านผู้ชมดูก่อน สตีฟนายเห็นกรูทไหม นายถามว่าอะไรนะ แล้วก็เป็น Civil War ภาค 2ใช่ไหมเนี่ย
ไดโนเสาร์นกผสม
นี่อาจจะเป็นที่มาของคำว่าห่านจิกนะครับ
นกผสมไดโนเสาร์ นี่พูดใส่แล้ว
โทนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับลุงโทนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมีคำถามฮาๆมาบอกลุงลุงจะเล่นไหม
บอกเลยนะฮะ
หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวหน้าอะไรที่ผู้ชายชอบที่สุด หน้า
พอก่อนครับ แค่นี้แหละแม่ เอาแต่ เอาอะไรวะ
อะไร อ้า แมวเอ้ยหมา หมาแมวแมวหมา แมวขาว เอ้ยหมาขาว
เขาวาดคิ้วให้น้องหมานะครับ
พูดแมวอีกแล้ว
ขบวนร้อยอสูร แอสโทรโฟล
คืออะไร ก็เป็นเนี้ย
หรือว่ามันคือการออกกำลังกายแบบใหม่วะ เอาอีกอันรู้สึกว่าแพลตฟอร์มนี้จะมาแรงเหลือเกินเนี่ยนี่พอ
ใจเกเรใจเกเรใจ
พี่โตแม่งมาทุกที่ อันนี้อะไร
<coughs>
จัดซะหน่อยเอา
โอเค
ได้ดูซิเป็นไง
โอ้ยตัว M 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 เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอาเป็นอีกแล้ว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  ดู
ทำอะไรผมไม่ได้นะครับทำอะไรผมไม่ได้
โรส
จ็อบออนเซนจิ
It's about to rain, but not gonna let that spoil the party.
เขาจะ อาบน้ำในเครื่องซักผ้าหรืองั้นเหรอ อ๋อ อะไรรองเท้าเหรอ เรื่องอะไร
โยนก้อนหินใส่เครื่องซักผ้า
เอาก้อนหินก้อนหิน เดี๋ยว ก้อนหินมันก็ปีศาจ ความจริงผมเคยทำแบบนี้เหมือนกันแหละ
ก็เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับยังไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้ผมแปลกใจ เดี๋ยวมึงเจ็บ เอาไม่ร้อนเอานึกว่าจะร้อนมืออีก เฮ้ยทำไมไม่บ้านมึงจะทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรต่ออันนี้เปล่าวะเดี๋ยวมันไม่ซ้ำลิงเก่า นี่ครับพี่คำเฮ่เฮ่ชัชวานสุภายอง เอาอีกแล้ว อันเดิมนี่ว่าโหย อันนี้ถ้าเกตหาแน่ๆครับ ขออภัยเนื้อหาไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ เฮ้ยอันนี้หาจริง มาไปนู่นแสนดี ของจริงว่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้
โอ้จบไปแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับชัยชัย